Okay. Yeah. Let's go. I'm original. You kinda sloppy. Kinda sloppy. You can beat me.
สวัสดีครับคุณผู้ชมท่านกับพวกคุณมาต่อกับ Resident Evil สี่ อ๋อลืมไปยิงมัน save เสร็จแล้วยิงเนาะเออซ้ำละกันอีกหนึ่งนัด <laughs> เอาเดี๋ยวดินดินดินปิด น่าเกลียดจัง ไม่อยากจับเลย ไม่อยากจับอ่ะ เขาไปเขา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 ไปดีแล้วเขาไปดีแล้วปล่อยเขาไป เขาให้เธอไปดีเขาให้มีความสุข แล้วใครมาหุยหุยตรงนี้เนี่ย เอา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 แล้วยิงมันทำไมเนี่ยเฮ้ย จะมีเหลืองกับเขาใช่ไหมจะมีเหลืองจะมีเหลืองกับเจ๊ใช่ป่ะ จัดให้ค่ะ ยิงนี่ยิงใส่กรงลูกกรงแล้วโดนหัวโอ้โหทำได้ไงเนี่ย โกลเด้นโกมาแกไอ้โกลเด้นโกเนี่ย อืดเบ้งหัวแตกเบ้หัวแตก ลักษณะจะไม่ยอมตาย เดี๋ยว จะปามันทำไมเรา เป้หัวแตก เป้หัวแตก ว้ามันมันเยอะแยะนักหนานักนักหนาเนี่ยฮะ ขอบคุณค่ะ กระสุนไรเฟิลหมดเลย <laughs> โอ้ไม่น่ายิงเยอะเลยเรา ยิงเล่นไปหน่อยหนึ่งจริงควรจะเก็บไว้นะกระสุนไรเฟิลมันได้ใช้เหมือนกันแหละ จริงๆพี่ยังไม่แน่ใจเลยว่าตอนเจอเคาน์เซอร์พี่ใช้ปืนไรเฟิลหรือใช้มีดปราบมันดีเพราะว่าเอาจริงแล้วเอดามีดช่วงมีดมันสั้นไง เอดามันเอามีดฟันแล้วมันช่วงช่วงดาบมันสั้น กลัวจะฟันไอ้เคาน์เซอร์ไม่โดนอะไรอย่างเงี้ยพอพี่เคยลองพี่รู้สึกว่าใช้ไรเฟิลมันสะดวกกว่าขอบคุณค่ะไรเฟิลขอบคุณค่ะ อาริกาโตโกไซมัสเจมส์ซี ไม่ใช่ละ เอาเอ้ยเอาสิเออของฟรีอ่ะ เอาสวัสดี อ่าบอดี้อ่าตายแล้ว ก็เราก็ก็จะได้ว่าก็ตอนลีออนมาก็จะเจอใช่ไหมอ่าก็จริงๆเอออย่างที่พี่เคยบอกว่าไอ้เกมภาคนี้ถือว่าแบบทำได้ดีมากนะใช่ไหมเอาคลีนอายอย่างนี้นี่เอง อย่างที่ว่านะก็คือแบบเขาเก็บรายละเอียดอะคือมีตอนช่วงลีออนมีช่วงเอดาเราเห็นว่าเออช่วงลีออนก็มีช่วงของตัวเองเอดาก็มีช่วงของตัวเองคือแบบมันเชื่อมเข้าหากันอะเช่นแบบมีเวลาเล่นเอดาก็มันเจอตัวที่ไอ้นี่มันยิง missile ใส่ฮอใช่ไหมอ่าตอนเอลีออนมันจะไม่เจออะไรอย่างงี้ใช่ไหมเพราะลีออนเป็นคนเจอไอ้นี่ยิงใส่ฮออะไรเงี้ยทำดีมากเลย โอเคอยู่ไหนเนี่ยอ๋อ รู้แล้ว เราได้เจอกับบอส คุณนะคุณตากันดี เพิ่งแพ้ลีออนไป ปาเอื้อ เฮ้คราวนี้เขาจะไม่ปาระเบิดแล้วเดี๋ยวโดนตัวเองอีก <laughs> เขาไอ้ไอ้เขาเซอร์กล่าวไว้ <laughs> นึกถึงแล้วฮาว่ะเป็นไงล่ะปีกไก่ของข้า
Krauser, I'm sorry.
โอ้คาวเซอร์ไม่ อยากเชื่อเลยทำงาน
I jumped the gun when I reported your dick to Wesker.
เคเอฟ ซี ตั้งแต่เมื่อไหร่ฮะ เฮ้เก็บไปเก็บเลยงี้มีไก่ให้กินละไปแดกไก่ละเฮ้ยเซ็กซี่ใช่แดดใช่แดดอะเซ็กซี่ว่าแล้วปุ๊บเกือบเห็นไม่เป็นไร
Hmm.
น่ะเห็นไหมเท พูดพูดมาเลย
Think of all the paperwork I would have to fill out
ยังก็ตามได้ เวลาจัดการกันหมด แล้วอืม
if you were to show up alive.
อ่าแต่แต่ฉันจะจัดการเสร็จแล้วแต่เธอยังมีชีวิตอยู่นั่นเองอ่าก็คือจะต้องจัดการเก็บปิดปิดปากไอ้คลาวเซอร์นั่นเองนะอย่างที่ว่ากันไว้ What <laughs> ทีเดียวตายเลยเหรอ เฮ้ย นายมันไม่เกินไปหน่อยเหรอเราคิดว่านายทำเกินไปนะเคาเซอร์ นายควรจะตบเราเหลือเลือดสักนิดนึงแล้วให้เราเพิ่มเลือดสินายไม่ควรตบเราทีเดียวตายสิ มันโกงไปป่ะเนี่ย ฮะ มันมันไม่เกินไปหน่อยเหรอฮะ ทีเดียวตายเนี่ย อ่าโอเคงั้นเราก็เตรียมอาวุธไว้สู้แล้วกันพี่ขอถือไรเฟิลแล้วกัน น่าจะน่าจะคุ้มค่ากับการยิงมากกว่าอะไรเงี้ยเอาปืนกลก่อนแล้วกันคุ้มค่าการสาดก่อนแล้วก็เตรียมตัวหลบอะไรเงี้ย มา มีอะไรดีโชว์มา ว้า คือแบบมันควรจะให้เราได้แบบ ได้แบบได้ต่อสู้บ้างสิมันตบเราทีเดียวตายมันจะไปทำเหี้ยอะไรได้ฮะ เข้าใจไหมน้องน้องรู้สึกเหมือนพี่ไหมคือแบบ ปกติแล้วซิวมันคือมันตบเรามันควรจะเหลือเลือดคิดนึงให้เราพอจะหนีได้ไม่ใช่เหรอมันตบเราทีเดียวตายมันก็ไม่ใช่นะมันก็ไม่มันก็ เออ <laughs> ไม่กวนตีนไปหน่อยวะโอเคไรเฟิลก็ได้ไรเฟิลไปยิงแล้วกัน น่าจะเร็วกว่านิดนึง คือจะยิงเขาให้มันล้มก่อนไงตอนแรกคนยิงเขาให้มันล้มก่อนเสร็จแล้วค่อยจัดการมันทีหลังแต่ตอนแรกคุณจะหลบให้ได้ก่อน นี่นี่แหละ เวรละเฮ้ย เฉียดไป เดี๋ยวสิ ฮึบหลบขอบคุณค่ะ อ๋อลืมไปเพราะเราเลือดเพราะเลือดเราเหลือสอง <laughs> อ๋อเลือดเราเหลือสี่ขีดเลยโดนตีทีเดียวตายไงเออเข้าใจแล้วโอเคงั้นเพิ่มเลือดไปก่อนอ่า โดนสิ ก็เล่นจนมุมซะขนาดนี้ อ๋อ อ๋อ นายช่วยแบบให้เราได้แบบได้บูบ้างสินายเล่นอย่างนี้เราสู้ไม่ได้นะเอาระเบิดไป ถอยเลยถอยเลยทีเดียว
Come on.
อืมจ้ะเรียกเรียกงั้นหนูก็ตามค่ะ มัน แบบมันเตะเราไม่ยั้งงี้ใครจะไปอยู่รอดได้ลีออนโดนยิงเมื่อกี้ อยู่ไหนละพี่อยู่ไหนละคะ เออพี่คะใจเย็นสิครับพี่ ใจเย็นสิครับพี่หนูขอเปลี่ยนปืนก่อนสิครับพี่ หนูยังไม่ได้เปลี่ยนปืนเลยพี่ตบเอาตบเอาโอเคจะไปทัน เออเออ โคพี่ตกเพื่อโครู้สึกว่ามีดเอด้ามันจะไม่เข้าเคาเซอร์ใช่ป่ะพี่จำไม่ได้อ่ากินอันนี้แล้วกัน จะหมดเพราะอีกตรงนี้แหละ อือเข้ามาเร็วเหลือเกินนะเนี่ย อืม ยิงสิเออนั่นแหละ โอ้ยเข้าหน้า น่ะเรียกเรียกเรียกอยู่ได้แน่จริงก็จะเตะอย่าอย่าวิ่งเข้าใกล้เร็วๆนะสิยังไม่ทันได้เตรียมตัวเลยเลยเล่นเข้ามาละ ฮึบหลบอือ ถอยไป นี่ก็โดนสิเฮ้ย เฮ้ย มึงถอยไปเลยมึง ไม่ใกล้ไปหน่อยเหรอเออ เออ โหไม่ใกล้ไปเลยเหรอ มึงพุ่งมาทีเดียวนี่ถึงหน้ากูเลยเนี่ยมึงไม่เกินไปหน่อยเหรอวะไอ้ไอ้บัตรซบมึงเอาระเบิดไป กูให้เลยเนี่ยรุ่นรุ่นพอรุ่นพันรอดเนี่ย ธนูระเบิดไปด้วยอะ อ่ะ เออ รำคาญซะเหลือเกินระเบิดสองลูกพอ คือแบบมันมันมันพุ่งฟับเดียวถึงเราเลยคือมันไม่วิ่งเลยอ่ะเข้าใจไหมเออ
That's a large thing you have there.
เรียบร้อย <laughs> เสร็จแล้วจัดการแล้วปีกไก่ก็จบสิ้นแล้วน้ำจิ้มไก่ก็ไม่ได้กินเฮ้ ลาก่อน
But I don't like it when men play rough.
อืมสรุปแล้วจริงๆเล่นลีออนไปได้ฆ่าเคาเซอร์นะเอด้าเป็นคนฆ่า <laughs> โอ้ไม่น่าเลยเคาเซอร์อุตส่าห์รอดมาได้อ้าวแล้วของไม่ได้เก็บเลยสิเออช่างมันข้ามมันแล้วกัน โอเคเฮ้ยไม่ค้างนะจริงๆบอกตัวว่าตอนที่พี่เล่นซ้อมอ่ะตอนตอนที่เล่นซ้อมเมื่อประมาณหลายเดือนก่อนนู้นอ่ะเออตรงนี้ค้างนะรู้ป่ะไม่ค้างแล้วแปลว่าโอเคน้องๆจะได้ชมตอนจบแล้วล่ะ เฮ้ยไอ้ยะได้ butterfly lamp ปะปะจมเลย ใช่ไหมอันนี้ป่ะถูกอันป่ะอ่าถูกอัน จริงก็ไม่รู้จะผสมทำไมเพื่อเพราะมันจบแล้วอ่ะมันไม่รู้จะเอาไปทำอะไรได้แล้วอ่ะน้องๆจริงป่ะ ผสมไปแล้วกันไหนๆก็เหลือแล้ว เอ้าหวัดดีพ่อค้า สบายดีป่ะ อ่ะเปลืองไปงั้นแหละ เฮ้บ ต้องการอยู่พอดีเลย save เพราะว่ามันไม่ค้างรีบ save เลยน้องๆไม่งั้นพลาดแล้วเสียแล้วจะเสียใจทีหลัง อ่ะพ่อค้ามีอะไรจะโชว์มาบอกมา
Got a selection. What are you selling?
thank you selling ขาย ขายเลย อันนี้ก็ขายแล้วกันคงไม่ได้ใช้แล้วล่ะ ไม่จำเป็นไงไม่รู้จะเอาไปทำไมมีเงินตั้งแสนนึงอะเงินแสนนึงแต่ซื้ออะไรไม่ได้อะมันคืออะไรวะเนี่ยไม่เข้าใจเลยเนี่ย เออซื้อไม่ <laughs> จะซื้ออะไรอะมันเต็มหมดแล้วอะของก็เต็มหมดแล้วอะ เอ้าไม่จะไปนู่นจะเก็บของไปละไม่ทันแล้วน้องๆลาละลาแล้วลาลับ เฮ้ย อ่าแล้ววันนั้นเองลีออนก็เฮ้อ เอ้า โดนอยู่ในเตาแช่เตาเตาอบกูไม่บอก อุ่นสบายซะเหลือเกิน <laughs> ไม่เกี่ยวเลยจำไม่ได้ว่าตัวเองพากไว้ไงตอนไหนตอนนั้นพากว่าไงบ้างจำไม่ได้ละ
You'll soon harbor an awesome power.
แกมีพลังอยู่ข้าง
Yet it seems you would rather choose death.
ใน เออ นายควรจะอยู่พวกเรา สิ
I'm taking Ashley back, whether you like it or not.
ฉันจะพาชลีกลับเออไม่ว่าแกต้องการหรือไม่
Ah, the audacity of you.
เออพยายามดีนะเออโอ้โห เพิ่งทำนมมา โอ้ย อ๋อ นมนมฉันเฮ้อ มาแล้วเจอห้าห้าบาทห้าบาทโอ้โดนยิงโดนยิงโดนยิง อืมสาดโอ้โหโอ้โหเออเออโอ้โหหลายนัดซะเหลือเกิน โอ้โอ้รู้สึกได้เลยว่า เต็มตัว หมด
Leon, now!
ลีออนเอาเลยจ้ะรู้จะรู้ ไม่บอกก็รู้ละ เออกางเกงในเปิดเห็นเห็นกางเกงในน้องอิชาลีด้วย เฮ้ยอย่าพึ่งกูไม่เป็นไรหรอก อ๋อโอ้ควันขึ้นโอ้ควันขึ้น ฮะเกิดอะไรขึ้นควันขึ้นควันขึ้นควันขึ้นอ๋อ ขายกระสุนก่อนอร่อยซะเหลือเกิน เฮ้ยโอ้โหแพงกันนั่นน่ะ <laughs> แล้วแล้วข้าก็ไม่เป็นอะไรเย่ไปสิไปเถอะเร็วไป มาเร็วตามหยุดกูบอกให้หยุดกูไม่หยุดกูยิงกูไม่หยุด ไม่หยุดใช่ไหมกูไม่ยิงมึงก็ได้กูยิงถังเออ <laughs> เอาวอเอื้อ เอื้อ เสือกลัวไฟเออก็เมื่อก็กลัวไฟปรสิตกลัวไฟใช่ป่ะเออตามเนื้อเรื่องเนาะใช่ไหม ก็ต้องสู้กับมันแทนนะอ่ะ มา จะหมูจะกาจะกาจะไก่ก็เข้ามาแต่สู้มันตีแรงมากเลยใช่ไหมเนี่ย โอ๊ยโอ้โหนั่นไงตามที่ว่าตีแรงสมคำล่ำลือจริงๆ จะตายอะยาจะหมดเพราะอีตรงนี้แหละ เดี๋ยวสิขอเข้าหาที่หลบก่อนสิ ลงข้างล่างดีกว่า รู้สึกไม่รู้สึกไม่ว่าไม่ปลอดภัยเฮ้ย เอ่อ เอ่อเฮ้ยกระสุนไรเฟิล ตรงนี้แหละ จุดสงบของเรา เอ่อเดี๋ยวผสมยาก่อน ไรเฟิลเรามีกี่นัดเนี่ยมีแปดนัดเองเหรอโอ้โหจะรอดไหมเนี่ยเรา ยิงเข่าไม่ไม่โดนอีก เฮ้ยจบหลบ เออ เออเฮ้ยจบหลบ <laughs> อ้าวตัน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 อ้าวเงย หันมาหันมาให้ยิงเลยหันมาให้ยิงเลย <laughs> แล้วกูก็ไป <laughs> เงยมาให้ยิงก็ดีมากเลยเนี่ย เป็นคนที่ใจดีนะหันเงยหน้ามาให้ยิงด้วยหลบ เจ้าเจ้าโอ้ หลายชั้นซะเหลือเกิน วิ่งขึ้นมาวิ่งขึ้นมา เออรู้สึกมันจะทำมันกำลังทำท่าสักอย่างหนึ่งอยู่ ไม่ควรอยู่กับที่ ฮึบ โอ้โดนอีกแล้วเฮ้ยนายจะปล่อยสองทีเสียเราหลบไม่ทันนะเนี่ย นายโกงไปไหมเนี่ย อืมยิงเข้าไป อย่าเพิ่งยิงไข่ยิงไข่เอาเลยเลยเลยพี่เลยพี่เลยเอาพี่เลยพี่เลยค่ะพี่เลยพี่เลยแล้วพี่เลยพี่เลยค่ะพี่เลย ไม่โดนค่ะไม่โดนไม่โดนหนูก็ไม่โดนค่ะหนูก็ไม่โดนหนูขอโทษหนูขอโทษหนูขอโทษอย่ายุ่งกับหนูเลยโอ้ยโดนละ โอ้ยตายตายตาย อย่ายิงอย่าหลบดิ โอ้ยโอ้โหโดนหน้า ยิงหัวนม แมว อยู่ไหนละ มึงไปไหนละมึงเร็วซะเหลือเกินเนี่ยกูตามไม่ทันแล้วเนี่ยอ่ะกูขึ้นข้างบนก็ได้ มันทำอะไรของมันนะอ้าวมาแล้วเหรอบัดดีพี่เดี๋ยวแป๊บนึงสิ ใจเย็นๆสิคะ อืม หลบ อ้าวเฮ้ยอยู่นี่เหรอโอ้โหไม่บอกอืมหลบหลบด้วยระเบิด อ่ะมีอะไรอีกไหม อ่า อ่าอ่า อ่าเอาสิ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  หลบ มาอยู่นี่ <laughs> ยิงหลังก็ได้อะ หันมาหันมาหันมาอ่ะ ฮึบหลบอือหือดิจิตอลจะเอ๋โอ้ อย่าพึ่งยังไม่ตายฉันยังไม่ตายฉันยังคงหายใจ เออกินยา โอ้สู้ยากเหลือเกิน เอา เฮ้ยไม่โกงเลยเหรอแบบสองทีติดแล้วเนี่ย นายแบบนี้มันเราว่านายมันไม่เกินไปเหรอ โอ้สามทีแล้วนะ มันไม่โกงไปหน่อยเฮ้ย ยากูหมดแล้วเห็นไหมเนี่ย เอ่อโอเคกูเพ่นก็ได้ มาเดินมาย่างเข้ามาเออ ฮึบหลบหลบหลบ อืม เฮ้ยหลบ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  ไปไหนยิงหลัง มันจะตายเมื่อไหร่เนี่ย เออนั่นแหละ อือหือโอ้โหเลือดไหลออกหนาหัวทะลุกล่องไปแล้ว <laughs> สำเร็จสักที โกมาจับเจทุ่งไปตั้งสามทีโกไปไหนเนี่ย <laughs> เจ๊ไปละ อ้าวของ ฟรี
Thank you. This is going to be hard to explain at customs.
ขอบคุณ คิดว่าจะหาอ่าคิดว่าจะยากกว่านี้ซะอีกเก็บอืม tentacle tentacle อ่า tentacle อืออือ แปลกใจคือเอด้าไม่ตายคือคือแบบ ไอ้นี่ก็แบบยังจะจับได้อีกเนาะยังจะจับอีกเนาะอะไรเงี้ยคือเห็นภาพเมื่อกี้คือมันอารมณ์เหมือนว่าเหมือนจะเหมือนไอ้หลุยอ่ะคือโดนแทงตายอ่ะแต่ว่าไอ้ไม่ตายนะเอดาเออก็โดนจับไปเฉยนะฮะตามเนื้อเรื่องก็ตอนสุดท้ายของเอลีออนนะฮะเอดาโดนจับอยู่ นะนางเอกอย่าอย่าให้ตายเลยพี่ไม่ให้ตายหรอกถ้าเกิดฉากเมื่อกี้แล้วเอดาตายพี่เลิกเล่นเกมอ่ะเอออะไรเงี้ยเอดา เฮ้อเออเออเป็นไงล่ะเจอข้า tentacle ไปเฮ้ย เอ้ยพลังห้าบาทเฮ้ยห้าบาทไม่ใช้กับกูไม่ได้แล้วอ้าวเฮ้ยห้าบาทกูใช้ ไม่ได้
Better try a new trick, 'cause that one's getting old.
พยายามอย่าง อื่นบ้างนะไอ้หนูเฮ้ย โอ้ยมีแล้วมีกล่อง <laughs> ใครมาวางไว้เป็นไรเป้าเอ อ
I've been better.
ดีแล้วอะไม่เป็นไร เฮ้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  ฮะ
What's so funny?
หาอะไรเฮ้ยไม่ใช่ตัด มัมจกงก
Oh, I think you know. The American prevailing is a cliche that only happens in your Hollywood movies.
เออ แกคิดว่า อเมริกันอย่างแกจะ จัดการอะไรข้าได้เหรออะไรเงี้ย
Oh, Mister Kennedy, you entertain me.
อ่า โอ้มิสเตอร์ เคนเนดีแก ทำให้ข้ามีความมีความสุขมาก
You show me appreciation.
เลยอ่ะ
I will help you awaken from your world of cliches.
เออ แล้วเขาจะทำให้เจ้าตื่นเออ
Ada, stand back.
เอด้าถอยไป เออไม่บอกกูก็ไปค่ะ <laughs> ไม่มีควอปอยู่แล้ว ตรงนี้ก็เป็นจุดสุดท้ายนะที่เอลีออนสู้กับเจ้าอะไรลืมชื่อแล้วเจ้าแซดเลอร์ใช่ไหมอ่าเจ้าแซดเลอร์ ซึ่งวิธีผ่านตอนนี้ของเอด้าก็คือให้เราพยายามหนีไปเรื่อยๆแล้วก็ไปเอา อาร์ พี จี ให้กับเอลีออนให้ได้เองนะอ่า เฮ้ยหนูอ้าวคุณ ผัวหลวงแล้วเอ้ย เป็นผัวหลวงเป็นเมียหลวงแล้วคะ อาร์ พี จี หัวปี เจ๊ต้องไปเอาค่ะ ทางไหนล่ะอ่ะเก็บก่อนอ่าดีมากมี first aid ให้ไป รีบไปเลยช่วงนี้ ธนูจะหมดแล้วอ่ะ หนีระเบิดด้วยของเล่นมึงเยอะอ๋อของเล่นเรานี่หว่าใช่ไหมเราเป็นคนวางเองใช่ไหมเออจำได้ คือเพราะว่าเราเป็นคนเตือนลีออนว่าให้โอ้โห มาถึงก็เจออะไรอย่างงี้ก็ลำบากเหมือนกันนะตัวเธอ อืม มีอยู่ข้างๆเนี่ยเห็นอยู่อะไม่ต้องหลบ อืม ไปแล้ว ช่วงนี้พี่ใช้ลูกซองวิ่งดีกว่านะเพราะว่าเสียเวลา ยิงถอยๆยิงมันไปเรื่อยๆดีกว่า ฮึบ อ่ะ มีอะไรอีกไหมอ้าวระเบิดสวัสดีค่ะระเบิด อืม คือมันไม่ต้องฆ่าหมดอะตรงตอนเนี้ยเพราะว่าศัตรูมันอันนั้นอะศัตรูมันแบบว่ามาเรื่อยๆแล้วก็เวลาจำกัดด้วย What What the fuck อย่ายุ่งค่ะ หนูไม่ว่างหนูไม่ว่างคุยขอโทษด้วยค่ะ ไปละ ไม่ว่างคุยค่ะ ขอให้รู้ขอบอกว่าหนูไม่ว่างคุยเขาบอกว่าหนูไม่ว่างคุยค่ะขอโทษจริงๆค่ะ ไว้เจอกันนะท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากของหัวใจไอเนี่ยไอเนี่ยตัวดีเลย เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่ง อ่าระเบิดระเบิดระเบิดแสงไปก่อน คือต้องการต้องการ space นิดนึงต้องการ space นิดนึงเพื่อค่ายนี่คนเดียว เออแค่นั้นแหละ โอเคลูกเตะมหาชนหนึ่งทีก่อนจากขอบคุณค่ะ ลูกซองเก็บมาฮะต้องใช้ลูกซองต้องใช้ อ่าเลี้ยวไหนดีเลี้ยวนี่แล้วกัน ระเบิดอ่าดีมาก อุ้ยอุ้ยนั่นแหละอุ้ยอุ้ยนั่นแหละอืม เบื่อเหลือเกิน อะไรก็อุ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่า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  ไปรีบไป เฮ้ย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 อย่าอย่าอย่า มึงจะเล่นกันเหลือเกินเนี่ย อาร์ พี จี เนี่ยแวบ วิ่งมาตั้งไกลเพื่อข้ามมาฝั่งนี้อะแล้วไงต่อ อึ๊บอืมลงนี่แล้วไปไหนต่อ อ่ะเจอแล้วนี่ลี ออนเอาไป
Use this!
อืมอ้าวเอด้าดีมากหัวปี limited edition ยิงไม่ต้องยิงเองสบาย <laughs> อาปากรับด้วยความจำเป็นอ้าวบุม เรียบร้อย เย้ เออ สูญสิ้นชีวิตคนผ่านนะซึ่งพี่ตอนพี่ cast ของลีออนก็สามารถฆ่าได้สองแบบใช่ไหมฆ่าโดยที่ใช้ อาร์ พี จี ด้วยแล้วก็ฆ่าโดยที่ไม่ต้องใช้ได้ไปดูได้นะใครที่สนใจ แล้วก็อย่าลืมชม Resident Evil ภาคอื่นด้วยอ่าเพราะพี่ cast ไปเยอะนะ หลายภาคมากอ่ะเอ๊ะอย่า
Sorry, Leon.
ขอโทษทีลี ออน
Hand it over.
เอามือเอาส่งมาให้ฉันเดี๋ยวนี้เอด้า
Ada, you do know what this is.
รู้ใช่ ไหมว่าไอ้นี่มันคืออะไร มันคือสูตรน้ำจิ้มไก่ไง
Hmm.
คิดว่าเจไม่รู้เหรอ เอาเอ๊ะอะไรเอาเอาวิ่งไปแล้วเอา ซ้ายขวาปุ๊บวิ่งไปเลย ไปแล้วนะฉันจะบินแล้วนะ เดี๋ยวอย่าเพิ่งโดดอ้าว อ้าวมีฮอไม่บอก อย่างที่ว่านะคือโดดไปไม่กลัวไอ้ใบพัดฮอมันตัดหรือ ไงเออ
Don't worry. I'll take good care.
เจ้าเบิร์ดอย่าไปคิดมาก <laughs> คิดมากไปงั้นแหละไม่ได้ห่วงฉันจัดการเองเอด้าเอานี่เอาไปสิคะเอา
Here, cat. Better get a move on.
รีบไปแล้วนะ
See you around.
แล้วเจอกันค่ะตาย เอด้าเดียว อ่า ค่ากับข้าวไม่จ่ายเอากุญแจไว้ทำไม <laughs> ไม่ใช่ไหมโอเคน่าจะจบในเรื่องของเอดานะตอนนี้ลีออนก็จะหนีออกไปทาง อันสกีของเอดาใช่ไหมอ่าเอดาก็กลับมาทางหอนะตามคำสั่งของเวสเกอร์นั่นเองนะโอเค เออ ใจสงบสงบ คนขับฮอไม่เกี่ยวข้องไม่เป็นไรผมตัวประกอบครับ สบายซะเหลือเกิน เย้ โอเคนะน้องเราก็จบไปกับ Separate Way เอดานะฮะก็เอ่อก็จบไปกับ Resident Evil สี่นะจบครบสมบูรณ์แล้วนะไม่มีการเล่นเพิ่มอีกแล้วนะตอนนี้จากนี้เพียบเพียบจากนี้ไปพี่จะลบเกมนี้ทิ้งแล้วนะไม่มีการเล่นเพิ่มไม่มีการ cast Mercenary ไม่ไม่ไม่มีทานอะไรอย่างเงี้ยเลยแล้วนะก็จบกันไปนะเพราะว่าเดี๋ยวพี่จะลบเกมนี้แล้วไปเล่นเกมอื่นแทนนะจะ ตอนนี้ไอไออันเนื้อที่คอมคอมพี่เต็มอ่ะเออง่ายๆตอนนี้นะก็โอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่เกมหน้าส่วน Resident Evil ภาคห้าก็เดี๋ยวรอพักๆนะเพราะว่าตอนนี้มีปัญหากับเกม Forbidden Light แล้วพี่ก็จะลบทิ้งแล้วด้วยซ้ำอะไรเงี้ยเพราะว่ามันมีปัญหาเยอะเพราะคงไม่เล่นแล้วอะไรแต่เดี๋ยวจะดูก่อนถ้าเล่นได้ก็จะเล่นนะฮะยังไงก็โอเค เจอกัน part หน้าเอ้ยไม่ใช่ part หน้าเดี๋ยวเกมหน้าจะเป็นเกมอะไรติดตามได้ใน ShopperKung TVplay นะแล้วก็เออเหมือนเดิมเหมือนเดิมใช่ไหมต้องมีต้องมีอะไรนะต้องมีอ่าอะไรนะประโยชน์จากเกมจริงๆแล้วมันก็ไม่ค่อยมีแต่เออเอาเป็นว่าเอออย่างน้อยก็เอด้าเขาก็ซื่อตรงกับความรักอะต่อให้เขามีภารกิจที่เขาต้องฆ่าลีออนแต่เขาก็ไม่ฆ่าเพราะว่ามันเป็นความเพราะเขารักลีออนกูคิดไปเองปะเนี่ย <laughs> ซึ่งมันเป็นคิดไปเองอะนะโอเคนะก็ตามนั้นนะฮะก็โอเคจบกันไปนะแล้วอย่าลืมชอบก็ like subscribe favorite แล้วก็แชร์เช่นเคยนะเจอกันใหม่ part part หน้าเกมหน้าอะไรก็ตามแต่นะสวัสดีครับผมเย้ เย้ค่าเลโซเจ็ดสิบเก้า enemy kill สามร้อยตายสี่ครั้งตายเพราะโดนตบทีเดียวตายแหละเล่นไปสามชั่วโมงนะโอเค save จริงๆก็ save ไปเท่านั้นแหละครับเพราะว่ายังไงก็จบแล้วไม่ได้เล่นอีกรอบแล้วล่ะนะ โอเคลากันนะครับสวัสดีครับอีกรอบหนึ่งเออนั่นแหละ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีอย่าง ShopGameSteam Alien Warrior Steam Shop Sunfer Store Game Store for Gamer Steam ที่ให้การสนับสนุนช่องของผม ใครสนใจซื้อเกมแท้แล้วก็เข้าไปชมได้ที่ description ใต้คลิปได้เลย เอามารู้แล้วก็รีบหันมาเล่นเกมแท้กันนะครับ